คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดหนึ่ง มิติที่สามนะครับ เอ่อเป็นด้าน
ครับเอ่อ เรียนท่านประธานนะครับเอ่อ ห้องนี้ครับก็ได้ ส่งไปทาง ระบบสารบรรณกันหมดแล้วนะครับผมก็ ทางส่วนงานก็
อ่ะเราลองรายงานประชุมไปก่อนแล้วกันเอา เอาวาระต่อไป
อ่าขอเชิญท่านผู้ช่วยธวัฒน์ครับ
แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดชัยนาทนะครับประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมด สาม แนวทางนะครับ ตามแผนเข้ามานะครับ แล้วรอบนี้จะเป็นการติดตามผลการปฏิบัติงานนะครับ ก็ขอสรุปมาได้นะครับ คือแนวทางที่หนึ่งนะครับ สร้าง ความตระหนักรู้ความเข้าใจเรื่องสื่อสารวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท สี่ โครงการ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชัยนาท หนึ่งโครงการ และสำนักงานแรงงานจังหวัดชัยนาท หนึ่งโครงการครับ ก็มีงบประมาณรวมทั้งหมด สามล้าน ห้าแสนห้าหมื่นหก ทั้งหมด สี่สิบแปด โครงการ มีหน่วยงานรับผิดชอบทั้งหมด สิบ หน่วยงานนะครับ ก็หน่วยการสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท แปด โครงการ หก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท สาม โครงการ เป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่งห้า นะครับ มิติสื่อสารที่สี่
ทุกทุกช่องทางที่เรามีไม่ว่าจะทำ info แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในจังหวัดในทุกช่องทางอย่างวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยก็มีผู้ติดตามเยอะมากของของคุณตาและพี่ชัยรัตน์เนี่ยผู้ติดตามเยอะมากค่ะโรงเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนประจำอำเภออะไรเงี้ยเขามี follower เยอะมากก็ก็เหมือนต้องกลับมาดูที่ที่ คำสั่งตัวนี้นะคะเพราะว่าเราต้องดูว่าเรามีหน้าที่อะไรหน้าที่เนี่ยเขาเขียนไว้อยู่ที่เจ็ดนะเจ็ดเจ็ดข้อด้วยกันนะคะท่านประธานคะ
ยังไงอ่ะที่วัดได้อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอา
อ่าพวกเราก็ เอาเอาเออจบแค่ output ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับแบบฟอร์มแบบฟอร์มมีมาแค่นี้จริงๆครับแต่ไม่เป็นไรฮะก็
input แล้วก็ อ่าเนี่ยจะได้เลยค่ะเข้าใจแล้ว